ผู้ชายจริงใจต้องมี สาม สิ่งนี้ ข้อ หนึ่ง ผู้ชายที่ปกป้องคุณ ผู้ชายที่รักคุณจริงๆนะคะ และมีความจริงใจกับคุณเนี่ย เขาต้องสามารถปกป้องคุณได้ ไม่ว่าจะเป็นด้านร่างกายจิตใจเกียรติยศศักดิ์ศรี อย่างเช่นนะคะ คุณอาจจะเจอสถานการณ์ที่มีคนเนี่ยมานินทาคุณว่าร้ายคุณให้คุณเสียเสียหายต่างๆนานา และเขาก็เอาตัวเขาเองนะคะ มาตอบตอบโต้คนพวกนั้นเนี่ยให้เขามองคุณในแง่ดีเพื่อที่ทำให้เกียรติยศศักดิ์ศรีของคุณกลับคืนมานะคะ หรือว่าเวลาที่คุณเนี่ยจะมีคนมาทำร้ายร่างกายคุณใช่ไหมคะ เขาก็เอาตัวเขาเองเนี่ยปกป้องคุณทำให้คุณปลอดภัย โดยที่เขาไม่ได้แคร์ไม่ได้สนใจว่าตัวเขาเองจะปลอดภัยหรือไม่ปลอดภัย ผู้ชายแบบนี้คือผู้ชายที่จริงใจมากๆเลยนะคะ และเป็นผู้ชายที่เป็นสุภาพบุรุษมากๆเลย แต่ถ้าผู้ชายคนไหนก็ตามนะคะ เวลาที่คุณเจอสถานการณ์ร้ายๆ มีคนจะมาทำร้ายร่างกายคุณ เขาวิ่งหนีเอาตัวรอดแต่เพียงคนเดียวนะคะ โดยไม่สนใจไม่แคร์ว่าคุณจะปลอดภัยหรือไม่ปลอดภัย ผู้ชายแบบนี้คือผู้ชายที่แย่มากๆเลยนะคะ คือผู้ชายที่ไม่จริงใจควรตัดทิ้งได้เลย ข้อสองนะคะ ผู้ชายที่เปิดเผยคุณจำไว้เสมอนะคะว่าผู้ชายที่รักคุณจริงๆเนี่ยเขาต้องพร้อมที่จะประกาศให้โลกใบนี้ได้รู้ว่าคุณคือแฟน คือคนรัก คือภรรยาของเขา อย่างเช่นเวลาที่คุณสองคนเนี่ยไปไหนด้วยกัน แล้วเขาไปเจอคนที่รู้จัก และเขาก็แนะนำคุณให้เพื่อนเขาได้รู้ว่าอุ๊ยนี่คือแฟนฉันนะ นี่คือคนรักฉันนะ เพราะเขาภูมิใจมากๆเลยนะคะ ที่มีคุณเป็นแฟนและมีคุณอยู่ข้างกาย แต่ถ้าผู้ชายคนไหนก็ตามที่เก็บคุณไว้ในเงามืดนะคะ เก็บคุณไว้เป็นความลับ ผู้ชายแบบนี้คือผู้ชายที่ไม่จริงใจ เขามาเพื่อที่จะหลอกลวงคุณนะคะ ข้อสาม ผู้ชายที่ให้คุณ ผู้ชายที่รักคุณจริงๆเนี่ยต้องให้คุณไม่ว่าจะเป็นด้านความรักให้ความรักคุณ ให้เวลาคุณ ให้เงินคุณ ให้ทรัพยากรคุณนะคะ ผู้ชายที่มีความจริงใจกับคุณ เขาจะมีความเป็นแมนมากๆเลย ต่อให้เขาจนแค่ไหนก็ตาม เวลาไปเดทกับคุณเนี่ย เขาพร้อมที่จะจ่ายให้คุณอย่างแน่นอน ถึงแม้ว่าไม่กินแพงแต่ฉันไม่ให้เธอควักจ่ายแน่นอน แต่ถ้าผู้ชายที่ไม่มีความจริงใจนะคะ เวลาที่คุณไปเดทกับเขาเนี่ย เขาจะขอให้คุณแชร์ ห้าสิบ ห้าสิบ หรือว่าให้คุณจ่ายอาหารให้คุณออกค่าใช้จ่ายนั่นเอง ผู้ชายแบบนี้มาเพื่อที่จะหลอกลวงคุณนะคะ เขางกกับคุณมากๆ เขาไม่ได้มีความจริงใจให้กับคุณ และนี่ก็คือวิธีดูนะคะว่าผู้ชายที่มาเดทคุณเนี่ยเขาจริงใจกับคุณหรือเปล่า หรือว่าเขามีความจริงใจกับคุณไหม หรือว่าเขาไม่มีความจริงใจกับคุณนะคะ ผู้หญิงทุกคนบนโลกใบนี้นะคะ ไม่จำเป็นต้องมีแฟน แต่ถ้าจะมีแฟนมีสามีนะคะ เราต้องมีให้ดีกว่าอยู่คนเดียวนะจ๊ะสาวๆ
สำหรับใครที่มีปัญหาด้านความรักนะคะ และต้องการจะปรึกษาความรักหรือว่าต้องการจะลงทะเบียนคอร์สออนไลน์นะคะ ก็ add ไลน์แอดไปที่ แอท ครูนุชดี้นะคะ แอท เค อาร์ ยู เอ็น ยู ดี ดี วาย นะคะ คุณนุชรอตอบ inbox ทุกคนอยู่ที่นั่นนะคะ ด้วยรักจากคุณนุชค่ะ